เรามาเริ่มกันที่ประวัติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชกันเลยค่ะ สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีหรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช มีพระนามเดิมว่าสิน เป็นคนไทยเชื้อสายจีน บิดาเป็นนายอากรบ่อนเบี้ย มีบรรดาศักดิ์เป็นขุนพัฒน์ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชพระราชสมภพเมื่อพศ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด วัยเด็กพระองค์ทรงเรียนหนังสือที่วัดโกษาวาท ทรงมีความรู้หลายภาษา เมื่อบวชเรียนแล้วจึงได้เข้ารับราชการ ได้เป็นเจ้าเมืองตาก จึงมีผู้เรียกพระองค์ว่าพระยาตาก ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้มีความปรีชาสามารถในด้านการรบ และเป็นผู้สถาปนาอาณาจักรธนบุรีค่ะ ผลงานสำคัญของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช การกอบกู้เอกราชของชาติไทย สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงเป็นผู้กอบกู้เอกราช รวบรวมอาณาจักรไทยที่แตกแยกให้เป็นปึกแผ่น พระองค์ได้สู้ป้องกันกรุงศรีอยุธยา ระหว่างที่สู้รบกับพม่า พระยาตากเห็นว่าการป้องกันของพระนครขาดประสิทธิภาพ หากยังสู้รบต่อไปก็คงพ่ายแพ้แก่พม่า ดังนั้นก่อนที่จะเสียกรุงศรีอยุธยา พระองค์จึงรวบรวมไพร่พลประมาณ ห้าร้อย คน ตีฝ่าวงล้อมกองทัพพม่าออกจากกรุงศรีอยุธยา เมื่อเตรียมกองกำลังพร้อมแล้ว พระองค์ยกกองทัพโจมตีทหารพม่าที่กรุงธนบุรี ขับไล่กองทัพพม่าออกจากกรุงศรีอยุธยาได้สำเร็จ ทำให้อาณาจักรของชาวไทยสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน การสร้างความปึกแผ่นมั่นคง เมื่อกรุงศรีอยุธยาซึ่งเป็นเมืองหลวงแตก ทำให้ศูนย์กลางการปกครองของอาณาจักรล่มสลาย จึงมีผู้นำจัดตั้งชุมนุมกระจายอยู่ในท้องถิ่นต่างๆ ชุมนุมสำคัญได้แก่ ชุมนุมพระยาตากที่เมืองจันทบุรี ชุมนุมเจ้าพระยาพิษณุโลก ชุมนุมเจ้านครศรีธรรมราช ชุมนุมเจ้าพิมาย สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช จึงทรงรวบรวมเมืองต่างๆ และปราบปรามชุมนุมในหัวเมืองต่างๆได้สำเร็จ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้สำเร็จ ทรงปรับปรุงสังคมและฟื้นฟูวัฒนธรรม ทำให้อาณาจักรธนบุรีมีความเป็นปึกแผ่นมั่นคง คุณธรรมที่ควรเป็นแบบอย่าง หนึ่ง รักชาติ สอง ความกล้าหาญ สาม ความเสียสละ